ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับภาวะนี้เราจะปกป้องและป้องกันคนที่เรารักได้อย่างไรนะคะ ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเซปซิสนะคะ เป็นภาวะที่มีความน่ากลัวและอันตรายพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นภาวะที่เป็นพิษแห่ง แล้วก็เหตุติดเชื้อนะคะที่ เรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ มีสาเหตุมาจากอะไรติดเชื้อได้อย่างไร หากติดเชื้อแล้วจะมีวิธีการสังเกตอาการอย่างไรเพื่อให้รักษาได้ทันท่วงที รวมถึงการป้องกันอย่างไรไม่ให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะคะ ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือการติดเชื้อที่เกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในร่างกาย แล้วทำให้ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อหรือต่อพิษของเชื้อโรคนั้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาภายในอวัยวะต่างๆนะคะของร่างกาย หากมีความรุนแรงมากขึ้นอาจพัฒนาไปสู่ภาวะช็อกและทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายล้มเหลว ซึ่งมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ จึงจำเป็นต้องให้การรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ สาเหตุของการติดเชื้อในกระแสเลือดส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ส่วนน้อยเกิดจากเชื้อรา โดยเป็นผลตามมาจากการที่ร่างกายมีการติดเชื้อในระบบต่างๆ เช่นการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เช่นปอดอักเสบ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เช่นกรวยกรวยไตอักเสบ การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร เช่นลำไส้อักเสบ การติดเชื้อจากการใส่สายสวน หลอดเลือดดำ สายฟอกไต สายสวนปัสสาวะ เป็นต้นนะคะ หรือเกิดจากการที่แผลติดเชื้อมีการลุกลามนะคะ แผลที่เราเป็นอยู่มีการอักเสบติดเชื้อแล้วก็ลุกลามได้นะคะ ส่วนสาเหตุของการติดเชื้อแบคทีเรียเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อในกระแสเลือดเซปซิสเรานี่แหละ นอกจากนั้นอาจเกิดจากการติดเชื้อรา ติดเชื้อไวรัส หรือพยาธิก็ได้ โดยการติดเชื้ออาจเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดก็ได้ในร่างกาย การติดเชื้อที่พบบ่อยว่าเป็นต้นเหตุของภาวะพิษจากการติดเชื้อได้แก่ การติดเชื้อจากอวัยวะต่างๆในช่องท้อง เช่นไส้ติ่งอักเสบ หรือการติดเชื้อของถุงน้ำดี หรือการติดเชื้อในตับ การติดเชื้อที่ปอดหรือนิวโมเนีย การติดเชื้อที่ผิวหนัง การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ นอกจากนี้การรักษาผู้ป่วยโดยการสอดใส่เครื่องมือเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วย เช่นการสวนทวาร การสวนสายสวนปัสสาวะ การใช้สายสวนหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบบ่อย เนื่องจากอุปกรณ์ในการทำหัตถการเหล่านี้ อาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะคะ ก็สรุปได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่อภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือทารกแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง กลุ่มที่ได้รับยาสเตียรอยด์ขนาดสูง หรือยากดภูมิต้านทานสูง ผู้ป่วยกลุ่มปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยเม็ดเลือดขาวต่ำ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังหรือตับแข็ง ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆ ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ผู้ป่วยรักษาด้วยการใส่ท่อหายใจหรือสายสวนทางหลอดเลือดดำนะคะ นี่ก็คือกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลนานๆนะคะ ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ โดยกลุ่มเสี่ยงของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือภาวะพิษ นะคะ เหตุพิษ ติดเชื้อนั้นจะเริ่มต้นจากการติดเชื้อที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งในร่างกายก่อน ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่มีแนวโน้มจะติดเชื้อง่าย และเมื่อติดเชื้อแล้วเชื้อนั้นจะลุกลามได้เร็ว กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยติดเชื้อง่ายเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ กลุ่มเด็กเนื่องจากภูมิคุ้มกันยังไม่ทำงานเต็มที่ก็มีโอกาสติดเชื้อง่าย กลุ่มที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ มีการปลูกถ่ายอวัยวะ มีการให้ยากดภูมิคุ้มกันนะคะ กลุ่มนี้ก็ติดเชื้อง่ายอยู่แล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีภูมิต้านทานโรคเท่าไหร่นะคะ ผู้ป่วยที่มีโรคร่วมกันหลายโรคนะคะ หรือมีโรคประจำตัว เช่น เป็นเบาหวาน มีภาวะไตวายด้วย มีโรคความดันด้วยนะคะ หรือเป็นโรคตับ แล้วก็มีโรคปอดเรื้อรังอย่างนี้นะคะ หรือกลุ่มคนไข้มะเร็งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อง่ายนะคะ บางทีได้รับยาเคมีบำบัดภูมิต้านทานก็ต่ำลงนะคะสำหรับอาการค่ะ ภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดสามารถแบ่งได้เป็นสองลักษณะใหญ่ คืออาการเฉพาะที่หรือเรียกว่าเฉพาะอวัยวะที่ติดเชื้อ เช่นเมื่อปอดอักเสบติดเชื้อก็จะมีอาการไอและเจ็บหน้าอก เมื่อมีการติดเชื้อที่ไตก็จะมีอาการปวดหลังและปัสสาวะบ่อย อาการที่เกิดขึ้นจากร่างกายมีปฏิกิริยาต่อการติดเชื้อ หรือเป็นกลุ่มอาการตอบสนองต่อการอักเสบทั่วร่างกาย เช่นมีไข้สูงร่วมกับหนาวสั่นมีชีพจรเต้นเร็วเบานะคะ มีอาการซึมสับสน หรือมีการหายใจเร็วเกิน ยี่สิบ ครั้งต่อนาที นี่คืออาการที่ชัดเจนนะคะ ก็คือเฉพาะที่อวัยวะกับติดเชื้อทั่วตัวก็จะมีไข้นะคะ อาการที่ควรมาพบแพทย์ทันที ถ้ามีไข้สูงหนาวสั่น หรือมีอาการซึมนะคะ หายใจเร็วผิดปกตินะคะ มีความผิดปกติที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็ควรรีบมาพบแพทย์ทันที มีการศึกษาว่าการได้รับการรักษาที่รวดเร็วจะเพิ่มโอกาสของการหายจากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดมากขึ้นการติดเชื้อในกระแสเลือดมักมีเกิดขึ้นในกรณีที่มีการติดเชื้อลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมหรือทันท่วงที มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ถ้าผู้ป่วยมีอาการซึมลงสับสนรับประทานอาหารได้น้อยความดันต่ำลง ปัสสาวะออกลดลงนะคะ ควรไปพบแพทย์ทันที ส่วนในกรณีผู้สูงอายุบางครั้งอาจจะไม่มีไข้แต่มีอาการเหล่านี้เราก็รีบไปพบแพทย์ได้และในกรณีที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือถือว่ามีภาวะช็อกแล้วนะคะ เป็นภาวะรุนแรงนะคะ ก็คือตัวเย็น ตัวเย็นมากๆนะคะ ก็ถือว่าต้องรีบไปพบแพทย์เหมือนกันนะคะ การป้องกันนะคะก็คือรักษาโรคที่เป็นประจำให้ดีก่อนนะคะ เช่นคนไข้มีโรคประจำ เช่นโรคเบาหวานก็ต้องควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์นะคะ เพื่อจะช่วยเสริมให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง รักษาสุขอนามัยในการกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะคะ ฉีดวัคซีนตามคำแนะนำนะคะ ตามคำแนะนำหรือนโยบายของสาธารณสุขนะคะ ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ แล้วก็หากมีอาการไข้สูงหนาวสั่นหรือมีอาการซึมหายใจเร็วผิดปกตินะคะ ควร อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็รีบมาพบแพทย์ดีกว่านะคะ เราปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ อาการเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการฉุกเฉินนะคะ การวินิจฉัยการติดเชื้อในกระแสเลือด เพื่อแพทย์ก็จะเริ่มจากการรักษาและประเมินจากประวัติก่อน แล้วก็มีการตรวจร่างกายนะคะ เพื่อวินิจฉัยตำแหน่งของการติดเชื้อนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่จะทำการรักษาเพื่อจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการให้ยานะคะการตรวจเลือดทั่วไปเป็นการตรวจวินิจฉัยเพื่อหาการติดเชื้อ ตรวจค่าความสมบูรณ์ของเลือด ซี บี ซี นะคะ ค่าการทำงานของตับไต เกลือแร่ ค่าความสมดุลในกรดด่างในเลือด ตรวจปัสสาวะนะคะ อันนี้เป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อเก็บข้อมูลนะคะ ส่วนการตรวจเพาะเชื้อโดยตรงจากเลือดเสมหะปัสสาวะบาดแผลหรือหนองขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะคะ และก็พิจารณาตามอาการของผู้ป่วยเพื่อหาสาเหตุของการติดเชื้อ แล้วก็จะได้ให้ยาอย่างถูกต้องต่อไปนะคะสำหรับการวินิจฉัยติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ด้วยการตรวจวินิจฉัยด้วยรังสีวิทยาเอ็กซเรย์ปอดอัลตราซาวด์นะคะ เป็นการตรวจเพิ่มเติมนะคะ ก็เพื่อจะวินิจฉัยการติดเชื้อในช่องท้องนะคะสำหรับการตรวจอัลตราซาวด์เช่นตับทางเดินน้ำดีไตหรือชั้นใต้ผิวหนังนะคะ ว่ามีอาการอย่างไรนะคะ ส่วนการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน เป็นการถ่ายภาพเอ็กซเรย์จากหลายๆมุมนะคะเพื่อให้เห็นภายในโครงสร้างภายในที่ตัดขวางนะคะ วินิจฉัยได้ว่ามีอวัยวะต่างๆที่อยู่ในช่องท้องมีการผิดปกติหรือมีการติดเชื้ออย่างไร ลำไส้มีการแตกรั่วอุดตันหนองในท้องนะคะ มีปัญหานะคะ หรือกล้ามเนื้อมีปัญหาไหม แล้วก็การตรวจด้วย การเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นนะคะ ว่าเนื้อเยื่อและกระดูกมีการติดเชื้อหรือไม่นะคะ จะได้ ดำเนินการรักษาอย่างถูกต้องต่อไปนะคะการรักษานะคะ การได้รับการวินิจฉัยและรักษาการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างทันท่วงทีและดูแลการรักษาโดยหน่วย ไอ ซี ยู อย่างใกล้ชิดก็คือเป็นการประเมินตลอดเวลานะคะ จะให้จะทำให้ผลการรักษาของผู้ป่วยดีขึ้น แล้วก็ฟื้นตัวได้สูงนะคะ การรักษาด้วยยาประกอบไปด้วยการให้ยาปฏิชีวนะแบบกว้างทางหลอดเลือดดำ ครอบคลุมชนิดและตำแหน่งของการติดเชื้อที่แพทย์สงสัยนะคะ ว่าเป็นแบคทีเรียไวรัสหรือเชื้อรานะคะ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ การให้ยาเพิ่มความดันโลหิตนะคะ ความดันโลหิตของผู้ป่วยมักต่ำในกรณีที่ผู้ผู้ป่วยเนี่ยเป็นแล้วก็สูงอายุนะคะ มักจะความดันก็ต่ำแล้วก็มีมีอุณหภูมิที่ต่ำตัวเย็นมากนะคะ ก็คือเข้าสู่ภาวะช็อก บางท่านเนี่ยแม้จะได้รับสารน้ำทางหลอดเลือดดำแล้วนะคะ แพทย์ก็ต้องสั่งเพิ่มความดันโลหิตด้วยนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นการบีบตัวของหลอดเลือดนะคะ ยาอื่นๆก็เช่นอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ยากล่อมประสาทในกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วคนไข้มีภาวะเครียดก็ต้องรีแลกซ์นะคะ ไม่ให้ต้านเครื่องช่วยหายใจนะคะ การรักษาอย่างอื่นนะคะ เช่นถ้าเราซักประวัติโรคเดิมหรือมีอาการผิดปกติของผู้ป่วยนะคะ เราก็จะได้ให้การรักษาด้วยวิธีอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ การรักษาด้วยการผ่าตัดในกรณีที่มีการติดเชื้อบางตำแหน่ง เช่นฝีหนองในช่องท้อง ลำไส้แตกรั่ว การติดเชื้อผิวหนังรุนแรง เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเริ่มตายนะคะ จำเป็นต้องผ่าตัดหรือกำจัดตำแหน่งที่ติดเชื้อนั้นออก ระบายฝีหนองด้วยการใส่สายระบาย การสอด ถอดสายสวนหลอดเลือดดำ ถ้าในกรณีที่มีการติดเชื้อเนี่ยออกนะคะ คือสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อนั้นออกซะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะลุกลามเกินกว่าจะรักษาได้นะคะ การใช้ยาปฏิชีวนะแบบกว้างอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะคะ จะเป็นต้องใช้การผ่าตัดร่วมด้วย การรักษาด้วยวิธีอื่นๆนะคะ การให้ออกซิเจน หรือการใส่ท่อช่วยหายใจ ใช้เครื่องช่วยหายใจในกรณีที่มีภาวะหายใจล้มเหลว การฟอกไตในกรณีที่ไตวายเฉียบพลันนะคะ ปัสสาวะออกน้อยเลือดเป็นกรด ความสมดุลเกลือแร่ในร่างกายนะคะ ผิดปกติอย่างรุนแรง แสดงว่าไตมีการทำงานที่ผิดปกติแล้วนะคะการให้เลือดหรือพลาสมาในกรณีที่มีภาวะซีดรุนแรงหรือมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ แล้วก็จะให้แก้ไขการรักษาด้วยการให้เลือดนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ถึงแก่ชีวิตจะเป็นด่านสุดท้ายจริงๆ ไม่ว่าจะป่วยมาเป็นโรคอะไร ถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลนานๆ ภูมิต้านทานเราต่ำ เราก็จะมีการติดเชื้อหรือดื้อยาได้ในโรงพยาบาลนะคะภูมิคุ้มกันเรามักจะบกพร่อง เพราะว่าเรามีความเครียดนะคะ เรากลัวเรากังวล เรารับประทานอาหารไม่ได้นะคะ เรานอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบางครั้งเนี่ยกลับเป็นผลเสียมากกว่าผลดี ดังนั้นเราจะต้องปกป้องตนเองนะคะ ก็คือทำภูมิต้านทานของเราให้ดีนะคะ เสริมภูมิต้านทานด้วยการรับประทานอาหารให้ได้ นอนให้หลับออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ได้นะคะ ว่าถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะปกป้องตนเองจากเชื้อโรคได้ ภูมิคุ้มกันด่านแรกของการรับเชื้อโรคก็คือร่างกายของเราต้องแข็งแรงนั่นเอง ถ้าแข็งแรงก็หายเร็วค่ะ จะเป็นแผลเป็นอะไรก็หายเร็วนะคะ โอกาสติดเชื้อก็จะลดลง แต่ถ้าเมื่อไหร่ภูมิต้านทานของเราตก เราก็จะติดเชื้อแบบรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเกิดภาวะลุกลามจะต้องผ่าตัดหรือตัดอวัยวะออกไปนะคะสำหรับหมอปอในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ภาวะอันตรายที่ถึงแก่ชีวิตได้ก็อธิบายมานะคะ และคิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ติดตาม YouTube Hug Health and Herb นะคะ ในเนื้อหาโรคอื่นๆได้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพ แล้วก็ถ้าข้อมูลที่บรรยายมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง กดไลค์นะคะ ถ้าชอบแล้วก็ใช่กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อส่งต่อและเป็นสะพานบุญด้านความรู้ช่วยกันค่ะสำหรับหมอปอนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีค่ะ